แปรงสีฟันสำหรับเด็กนั้นนะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมาหรือว่าลูกนะคะ อายุ หนึ่ง ปีจนถึง หก ปี สามารถเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้ได้ ด้วยแปรงสีฟันเด็กคินดี้นะคะ ถูกออกแบบนะคะ แล้วก็พัฒนาร่วมกับทันตแพทย์ จึงมีความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ออกแบบมาสำหรับฟันลูกน้อยโดยเฉพาะเลยค่ะด้วยจำนวนขนแปรง
ค่ะ
สามพัน เส้นนะคะ ขนแปรงปลายมนหน้าตัดตรง ความนุ่มกำลังดีนะคะ ไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่บาดเหงือกลูกความยาวของขนแปรงนั้นนะคะ
ความ
แปด มิลลิเมตรความยาวของขนแปรงมีความเหมาะสมกับวัยของลูกจึงแปรงความสะอาดได้ดี
ความ
เมื่อทำความสะอาดได้ดีจึงช่วยลดโอกาสฟันผุลูกได้ ขนแปรงหน้าตัดตรงนะคะทำความสะอาดได้ทั้งซี่ จึงช่วยขจัดคราบพลักและแบคทีเรียได้ ขนาดความยาวความกว้างความหนาของหัวแปรงนะคะ มีความเหมาะสมนะคะ ตั้งแต่ลูกน้อยนะคะ ฟันซี่แรกไปจนถึงลูกน้อยนะคะ อายุ หนึ่ง ปีถึง หก ปีค่ะ ขนาดหัวแปรงหน้าแปรงสีฟันของคินดี้พอดีกับฟันลูกทำความสะอาดได้ทั่วถึง ขนแปรงที่จึ้งไปแล้วนั้นนะคะ ด้านหลังแปรงนะคะ ก็ยังมีตุ่มซิลิโคนสามารถที่จะแปรงลิ้นลูกได้เรื่อยและฐานแปรงตั้งได้แบบนี้นะคะ ช่วยให้หลังจากแปรงฟันนะคะ น้ำที่อยู่ที่ขนแปรงนะคะ หยดลงมาแห้งไวลดการสะสมแบคทีเรียได้ จึงสุดไม่เหมือนใครนั่นก็คือขนแปรงนะคะ ซิลิโคนแล้วก็ด้ามจับของแปรงสีฟันคินดี้ไม่มีสาร บี พี เอ ที่จะก่อให้เกิดมา หรือสารที่โดนความร้อนแล้วก่อให้เกิดมา จึงปลอดภัยสุดหลังจากที่แปรงฟันให้ลูกแล้วนะนะคะ ล้างแปรงเสร็จนะคะ สามารถนำเข้าเครื่องอบ ยู วี ได้ จึงลดการสะสมของแบคทีเรียและสิ่งสกปรกและช่วยลดกลิ่นอับได้ จึงปังสุดาหมดปัญหาแปรงสีฟันไม่สะอาดอีกต่อไป คอแปรงนะเป็นซิลิโคนนิ่มนะคะ ไม่แข็งไม่ทิ่มคอไม่บาดเหงือกลูกนะคะ โค้งไปโค้งมาโค้งหน้าโค้งหลังซ้ายขวาได้แบบนี้เลยค่ะ ความโค้งมนรับพอดีกับช่องปากลูกนั้น จึงทำให้สามารถแปรงฟันได้แม้ฟันซี่ในสุดด้ามจับมีซิลิโคนห่อหุ้มอย่างดีนะคะ กันลื่นได้แบบสุดเลยค่ะ แล้วขนาดพอดีกับอุ้งมือของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอุ้งมือของเด็กมาก หมดปัญหาแปรงเลื่อนไหลเลื่อนหลุดขณะแปรงฟันให้ลูกไปเลยค่ะ จะต้องเลือกแปรงสีฟันให้กับลูกทั้งทีเลือกแปรงสีฟันเด็กคินดี้ให้ลูกใช้ได้เลยค่ะแม่ มีหลากหลายสีให้แม่แม่เลือกให้ลูกใช้ใช้ได้เลยตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกหรือลูกที่อายุตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ปีนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ พิกัดยาสีฟันเด็กคินดี้แล้วก็แปรงสีฟันเด็กคินดี้นะคะ กดได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ